สวัสดีครับ วันนี้เป้า เข้ามา อินทผลัม นี่ครับ
ระวังมีดที่ขา
ครับ นี่
โอ้ยเดินไม่ดูมีดเลย
ไม่รู้เขาจะผูกไว้ทำไมครับไม่เข้าใจ
เดี๋ยวไป มัน
เพราะเหมือนกัน
รูเยอะ รูแม่งโคตรเยอะเลย นู่นผูกโบเต็มเลยรูบาน ปลูกไว้ ประดับบารมี
มีอยู่2ต้นนะคะบ้านพี่เปา นู่นอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเมื่อกี้พาไปดู
ต้นข้างที่ขายไปแล้ว
ใช่ นี่ ต้นนี้ลูกจะอวบๆหน่อย ครับ ดูกันอีกทีนะครับทั้งบ้านมีแค่2ต้นนะครับ ครับสวัสดีครับ